เดิมแล้วทางของเราเนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่เลยเนี่ยก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็นโรงงานเหล็กอะค่ะก็ขยายโรงงานเหล็กมาเรื่อยๆแต่ด้วยความที่ตัวเองจบมาทางด้านเภสัชแล้วก็มีโอกาสไปเรียนต่อทางด้าน pharmaceutic หรือว่าเป็นเภสัชทางด้านเครื่องสำอางโดยเฉพาะทำได้ทั้งเวชสำอางแล้วก็ทางเครื่องสำอางเนี่ยแล้วก็มีความสนใจที่ในทางด้านเครื่องสำอางในระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากที่เรียนจบเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ทำงานทางด้านการผลิตเครื่องสำอางโดยเฉพาะแต่ว่าก็เป็นมีโอกาสไปขายส่งยาก็เป็นเปิดบริษัทของตัวเองนี่แหละค่ะพอเปิดบริษัทของตัวเองก็จะได้รับ feedback จากทาง ร้านขายยาเองแล้วก็ทางลูกค้าซึ่งเป็น end user เองหรือว่าพวกคนรอบๆตัวนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เครื่องสำอางแล้วมันไม่ได้ผลต่างๆเงี้ยค่ะก็เอ๊ะมันเกิดจากอะไรบ้างหรือว่ามีสารออกฤทธิ์ยังไงกลไกการออกฤทธิ์มันได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลยังไงบ้าง ซึ่งตัวเราเองเนี่ยพอเราฟังปุ๊บแล้วเรารู้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่า เราก็ไม่ได้สามารถที่จะอธิบายให้ทุกคนฟังได้ก็เลยด้วยความที่เรามีองค์ความรู้ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยอยากที่จะมาเปิดเป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางเพื่อที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยวัตถุประสงค์คือให้ผู้ใช้ ก็ที่สำคัญที่สุดก็คือพอเราตอบโจทย์ตรงนี้ได้เนี่ยทาง ผู้ผลิตหรือว่าคนที่มาจ้างเราทำแบรนด์เนี่ยเขาก็มีความสบายใจเขาก็ทำการตลาดอย่างเดียว ตอนเริ่มแรกที่เราเริ่มทำนะคะมันจะเป็นการบอกต่อล้วนๆเลยค่ะ โดยเฉพาะใน มหาวิทยาลัยชื่อดังต่างๆเนี่ยแล้วก็ในกลุ่มพวกเพื่อนๆกันพวกเพื่อนๆกันก็จะเป็นมีทั้งแพทย์มีทั้งเภสัชเนี่ยค่ะที่เขามา หมายความว่าเขาไว้วางใจให้เราผลิตให้แล้วก็เริ่มเป็นองค์กรองค์กรนี้ก็จะเป็นพวกมหาวิทยาลัยที่มีคณะเภสัชเราก็เลยได้ลูกค้าจากตรงนั้นมาในระดับหนึ่งทีนี้เราต้องการที่จะขยายโรงงานต่อเราก็เลยเริ่มเปิดตัวค่ะที่บูธค่ะ สินค้าและบริการตอนนี้ของเราสกินแคร์นี่ได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่หัวจดเท้าจะได้เลยค่ะตั้งแต่ R&D นะคะแล้วก็ ผลิตแล้วก็บรรจุ ทำได้ทั้งหมดครบวงจรจัดหาแพ็กเกจให้เรามี R&D Packaging ส่วนตัวของในบริษัทเราถ้าสมมติเป็นบริษัทบางบริษัทเขาจะไม่มีเขาก็จะไม่รู้ว่าไอตัวครีมกันแดดเนี่ยมันต้องบรรจุลงไปใน ทั้งในเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นเองเราก็ให้ความสำคัญไม่น้อยนะคะแม้กระทั่งการเปลี่ยนกลิ่นใหม่เนี่ยเราก็เก็บ stability ใหม่นะคะไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ว่าถ้าลูกค้าซื้อไปอ้าวผมขอเปลี่ยนกลิ่นนิดนึงเปลี่ยนกลิ่นแล้วเอาไปขายได้เลยของเรานี่ไม่ได้เราต้อง make sure เลยว่ากลิ่นเนี่ยมันจะไม่หายไปในช่วงที่ยังอยู่ใน shelf life ของมัน ค่ะ เริ่มตั้งแต่คัดเลือกเลยค่ะแล้วก็พอคัดเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยในช่วงของการคัดเลือกเราจะมีการเล่าให้เขาฟังเลยว่า เราเนี่ยมีทัศนคติกันอย่างนี้นะบริษัทเราเป็นแบบนี้นะคุณทำได้หรือเปล่าเงี้ยถ้าเขาทำได้ปุ๊บเขาก็เข้ามาทำงานกับเราพอเข้ามาทำงานกับเราเขาก็จะเห็นว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นยังไง องค์กรก็จะตามหัวหน้านี่แหละค่ะ ทำการตลาดให้กับลูกค้าด้วยก็คือมาสั่งผลิตกับเราแล้วก็เราให้คำปรึกษาฟรีอยู่แล้วในเรื่องเกี่ยวกับการตลาดหลังจากนั้นก็คือถ้าจะให้เราทำการตลาดเนี่ยเราสามารถที่จะทำต่อให้ได้เลยแต่ว่าตรงนั้นเป็นอีกเฟสหนึ่งนะคะน่าจะเป็นประมาณสักปลายปีค่ะทางด้านการตลาดเราก็จะรับบริการนะคะ ในส่วนของเรื่องความสวยความงามอะค่ะก็มันทำไมมันถึงได้บูมขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าคนเรา ดูแลรักษาตัวเองดีขึ้นแล้วก็ความสวยความงามหน้าตานี่มันสำคัญมากขึ้นในการที่เราจะ มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการที่เราจะต้อง ของเราอย่างเช่นว่าเราไปสมัครงานถ้าเราดูโทรมไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะอยู่ที่บ้านหันไปเจอคุณหน้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณสามีเราหันไปปุ๊บมันก็จะดูแบบว่าไม่ค่อยดีนิดนึงใช่ไหมคะก็ต้องดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในเทรนในการดูแลตัวเองทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เลยมาส่งกันทั้งหมดเลย ในส่วนของ OEM เนี่ยทำไมมันถึงดีขึ้นมามากเนี่ยทางโดยส่วนตัวนะคะเพราะว่าคนเราเปิดกว้างทางด้าน การดูแล ตัวเอง มากขึ้นที่เห็นได้ชัดอย่างง่ายๆเนี่ยก็คือ การทำศัลยกรรม เมื่อก่อนนี้ถ้าเป็นเมื่อประมาณ10กว่า20ปีที่แล้วนี้ไม่มีใครยอมรับได้เดี๋ยวนี้คือทำกัน แล้วก็พอหลังจากที่ทำเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่าเทรนด์ในการดูแลตัวเองดูแลผิวหน้าตัวเองดูแลร่างกายตัวเองนี้มันมีมาเพราะฉะนั้นเครื่องสำอางมันมาด้วยอยู่แล้วอะ และตัวนี้มันก็จะขยายไปที่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ประสบการณ์ของตัวเองที่สอบถามเขามาเลยนะคะก็คือมันเป็นความมั่นใจแล้วก็ คือตัวเขาเองเขาอยากจะทำแค่การตลาดก็พอละเพราะฉะนั้นการทำการตลาดก็หนักพออยู่แล้วยังต้องมานั่งห่วงอีกว่าอันนี้ทำให้เขาถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าของเขาจะใช้ได้จริงหรือเปล่าหรือแท้หรือเปล่าหรือว่ามีอย.หรือเปล่ามีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าถ้าเขาไม่มีความมั่นใจเลยเนี่ยห่วงหน้าพะวงหลังมันไปไม่ได้อะค่ะเรานี่ก็จะเป็นคำตอบให้ได้เลยว่าในเรื่องเกี่ยวกับการผลิตเนี่ยหรือองค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ยเราให้เขาหมด เขาเพราะฉะนั้นเขามั่นใจในตัว Product ที่เขากำลังจะเอาออกไปออกขายได้เลย ในส่วนของเรื่องการตลาดเนี่ยเขา go on ไปได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นก็คือว่าไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังแล้ว มั่นใจได้เลยว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมัน ใช้แล้วแลดูเห็นผลขึ้นมาได้จริงค่ะแล้วก็ไม่แพ้ปลอดภัยณเฟสนี้ของเราเนี่ยยังเป็นเทคโนโลยีที่เป็นปกติอยู่ แต่ว่าก็เป็นเกรดระดับที่เนื่องจากว่าจบมาทางด้านตอนปริญญาตรีนี่คือเรียนมาทางด้านเภสัชอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นการเซตระบบอะไรในโรงงานทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็น <laughs> แบบระดับของยาค่ะค่ะก็เทคโนโลยีก็คือเป็นพื้นฐานที่จำเป็นที่จะต้องมีในบริษัทนะคะในบริษัทผลิตเครื่องสำอางในบริษัทผลิตยาค่ะ ก็คือถ้าจะเลือก ผู้ผลิตเครื่องสำอางสักรายนะคะ บางครั้งเนี่ยถ้า หลายท่านที่เราเห็นว่าเลือกทางด้านราคา แต่จริงๆแล้วเครื่องสำอางเนี่ยมันก็คือครีมหรือว่ามันเป็นเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเรามองด้วยตาเนี่ยไม่เห็น มันต้องอาศัยความไว้ใจและความมั่นใจ แล้วก็ตั้งใจที่จะเดินต่อไปด้วยกันจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเอ๊ะทำไมเจ้านี้ถูกกว่าเจ้านู้นทำไมของเราถึงแพงกว่า เป็นเพราะว่าเราใส่ใจแล้วก็เราควบคุมทุกอย่างให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็คัดเลือก ในเรื่องเกี่ยวกับพวกสารสำคัญที่มันมีกลไกการออกฤทธิ์ที่ตรงกันกับความต้องการของเขาจริงๆ ให้เขาด้วยค่ะ ค่ะ
สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพโดยนิตยสารตั้งตัว วางแผงทุกต้นเดือน